เล่ม หนึ่ง ปักใส่กับพระเมรุ เฮาสิได้ทำพิธีอัญเชิญดวงจิตตวิญญาณของผู้วายชนม์ ผู้ล่วงลับดับขันธ์ไป ให้เพิ่นได้มารับอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลนำกันในคราวครั้งนี้
จะเมาห่อสองห่อเสร็จนี่
บัดนี้เจ้าภาพเฮากา ประนมมือขึ้นเด้อ ตั้งนะโมสามจบ จะได้พาไหว้พากล่าว บูชาบุญบูชาคุณของผู้วายชนม์ ให้เพิ่นได้มารับอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลนำกันในคราวครั้งนี้
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัสสมิง ฐาเน ดวงจิตตวิญญาณ ของนางบัวพา นายไมโค ไมซาเนอร์ มรณะโลเก สัพพวัตถุทานัง สังฆัสสะ นิยาเทมะ อิทังโน ญาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย สาธุ ขอผลบุญอุทิศทานในกาลวันนี้ ขอให้จงสำเร็จแก่ดวงจิตวิญญาณของท่านทั้งสอง ขอให้ท่านทั้งสองนั้นจงมารับอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลจากข้าพเจ้า ญาติสนิทมิตรสหาย ลูกๆหลานๆ ทุกๆท่านทุกๆคนด้วยเทอญ ตีฆ้องเด้อ บัดนี้ จังว่าใน ตอนนี้ นะโม จบสามครั้งก่อนเชิญฟัง กระแส ว่า สาธุเรื่องขอประกาศน้องอาเนิน นะลาเชิญเอา ดวงวิญญาณ ท่าน ผู้ ตาย เสีย น้อง ลาว่าดวงวิญญาณเอ๋ย ของ นางบัวพานายไม่โค ไม่ตะเนอ ค่อยเนียนเอ้ยงามจงตายไป แล้ว นางบัวพาเอ้ยนางเย็นไม่โกงไม่ตะเนือนเอ้ยยามโจ ตายไป แล้วละร่างกาย น้อง ของเจ้า นะตัวไฟ เผาร่าง ยัง จุดเทียนน้อง พ่อแม่น้องจังว่าใน มื้อนี้นาน เหลือตั้งแต่รูปภาพเจ้า เหลือตั้งแต่โกดกระดูกเจ้า ละพ่อให้ญาติพี่น้องความ ลูกเต้า อยู่ทางบ้านได้ลำเย็น นะว่า สาธุเดินบ้านว่าบ้านของเพิ่น เพิ่น ไป ให้กะยังหูว่าตาวขึ้นมา ของเพิ่นเพิ่นไป น้ำกะยังหัวว่าตาว มา น้องขึ้นคง นะมาว่า ดวง วิ ญาณ ของเจ้า แม่ที่ไปอยู่ลงดาว อยู่ทางใด ให้รีบตาม นอน อ่อนนอนแม่น้องจังว่า ใน มือนี้ นะโลกแม่หลานญาติพี่น้องนั้น คอย มือนั้นมือนี้แม่นคอยได้กระเป๋าได้ เห็นเตียหน้าน้องอ่าง จากว่า นางบัวพาเอ้ยแม่รักไปอยู่ทางใด นะ สร้างมา มีดอกนี้ นอพอนอนนอเมียนอ ลูกและหลานคอยมือนั้นมือนี้แม่คอยได้ กับเอาได้ นะเห็นแต่หน้าน้องอ้ายจากว่า เจ้าไปอยู่ทางใด บัวพางเอ้ย ไม่กลัวเอ้ยให้เจ้ากลับขึ้นมา ไหว งูนอขึ้นคง นะ จาก ไป อยู่ ไหน แล้ว บ่เห็นแวว บ่เห็น ไง ต่างมา ป่าญาติพี่น้อง ไว้ให้ไทยบ้านเพิ่นนั่งมองในตอนนี้เด้อ ละจังมาใน ตอนนี้นะ เหลียวเห็นดี เหลียวเห็นละควันถูกนั่นมันคอยคอย กันจางหาย เห็นน้ำตานอกกัน เขียนไหล มอดมาตายตะละไอ นะคือจังเวียนยันเจ้า คือ จังเวียนยันเจ้า ดวงวิญญาณ นั่นยังเป็นหัว นั่นยังเป็น หัว งนอพอนอ นอ เมียน้องปัญหาอย่างทานทั้งปวงบ่ทัน เสียเดียบลอยแม่นกว่าเจ้าว่าดวนตาย
ไฟใส่ไฟ
นะ มา ดวง วิญญาณนางบัวพานนางยืนไม่โผ ไม่ตะเลิด เอ้ยย้ำโจตายไป แล้วว่าละแสงไป เอ้ยเลยโลดดอกบัวลำหนอพอหนอ หนอเมียน้องบอกเกิดน้ำลูกอยู่บ้านหลานน้อยได้จมหา โลกและหลานอยากคิดกาดหนูนั่นหลานนะ ลูกและหลาน ญาติพี่น้องนั่นละนะเพิ่นเป็นห่วงเจ้า ลายลาย เด้นอ แทบติดเป็น ล้อปวงบาท ใน ให้ทำหาอยู่ ถูกวันเสียนลาคันได้ยินเสียงจากอัตตามัง พระมหาปิยนาถน้องได้กล่าวอย่าได้กล่าววอนน้อวันอื่น ว่า มา ว่ามา คือ ดวง วิญญาณเอ๋ยให้เจ้ามา ถอด หรือว่าดวงวิญ ญาณของโจ นั่นกำลังนอนขอให้เจ้า ได้เป่าตื่นได้เป่า ตื่น ขอให้เป่าลุกขึ้นมาท้าแต่งว่าแต่งตัว มาแต่งหัวน้องเสียโกโก้ขึ้นไปนั่ง เทิงวิหาไป เปื้องปงหมดเทวดาอยู่สวรรค์วิมันกวง นะไปชมดวงน้องจันจากอยู่เวหาปากกว้างใหญ่ปากกว้าง ใหญ่ สาธุ ไปอยู่ น้ำเจ็บป่าตอน ให้อยู่ถึงป่าบอนตาการเมือง ว่าสาธุเด้อ ดวงวิญญาณเอ๋ยถ้าว่ามาหอดให้แล้วจะได้ ตนอยู่ขอหญาดวงวิญญาณ มาหอดนาแล้วจะได้ ตนอยู่ขอเข้าดวงวิญญาณ มาหอดคนกกกระเดา วิญญาณ เจ้าจะได้ แต่จะได้ สาธุ มารับเอา ไว้ ไว้ เนี่ยบุญกุศล กองอาจหาดน้อ มือนี้ ญาติพี่น้องได้ทานให้ว่าสงหาละให้เจ้า มา กิน ข้าว วันข้าวและน้ำทาและน้ำทา มีนา แดงไว้ พร้อมขันมาผ่อนว่านังเขียนเมียไปหมดตลอดสิ้น เมียไปหมดตลอดสิ้นทั้งเปียงเกียรติปาเผาให้เลือกเอานอ ทั้งของกินขันอยู่ในผ้านี้ นะให้เจ้ามาอีหลีเด้อ ให้ เจ้า มา อีหลี เด้อ ให้เจ้ มาเอาตอน ละมี ทั้งหมอนความสาดเนื้อความสาดเนื้อสาธุเด้อเป็นได้โปกดอกแดงไว้กันมีผ้าดอกมีไหม กวางคาถา บังสกุล ลูกแม่หลานญาติพี่น้องเพิ่นได้โมทนา ให้ นะทุกสิ่งอย่างกะมีหมดลูกแม่หลานญาติพี่น้องใจ นั้นทดแต่นั่ง ร้องก้อยเจ้า นะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเฮา กะมาความเตรียมน้ำหอมไปส่ง โปรดบัวมัวคนหลังลาย ไล่กันมาเขาว่าความบุญเรือห่วงลาย เนี่ย ห่วงลาย เด็กเคยเห็นตุน จังว่าเคยเห็นหน้า นัก ลายยามมือคำแดงมา คือโต เจ้าที่โค้งอวย สาธุเด้อเคยกินข้าวหวามทางเคยกินปลาดอกความถวยเคยกินกล้วยว่าความเวียลาจังว่าในตอนนี้แม่ไปอยู่ว่าทางใด ลูกเลี้ยหลานญาติพี่น้องเป็นมาลาทำบุญไปหากันสูง หาลาน้อง ตั้งย้อน้อง นะว่าสาธุเด้อ ลูกแม่หลานญาติน้องเพิ่นได้ไปจังหันอยู่วัดว่าบ่มีเป็น นะละเคยได้กิน มอนโน กำลังโนเขา เคยได้เห็นบอดนอ ลูกและหลานเอื้อยและน้องเพิ่นเกิดหอดกระดอย่านบ่มีเขาว่าอยู่เกียนอยู่กับดินกินกับหญ้า ยามฝนตกลงมา ว่าลมนั้นมันกะปัง โอ้ยเสียงป่าห้องอยู่เตืองตั้งแม่นไปดีอยู่วางใดสาธุเด้อดวงวิญญาณ น้อ ดวงวิญญาณมาหอดให้แล้วจะได้ สนอยู่ก่อหญ้าดวงวิญญาณมาหอดหน้าแล้วจะได้ สนอยู่ก่อเข่าดวงวิญญาณ มาหอดพ้นกกกระโด วิญญาณจงอย่าได้ เวอย่าได้เว ลามารับเอา ไปไว้เนี่ยบุญกุศลกองอัฐา บุญลาปราสาทเพิงตั้งโจโกนมีพร้อมผ้าดอกมีไม่ นะลูกและหลานญาติพี่น้อง ล้วนเดชหมดหาดนาหา จังว่า มวลปัจจัยสถานไทย เด็กกำบานได้ กำวาน สาธุเด้อความมาถูดให้อาท่านอันเป็นของทุกสิ่งสิ้นทบินให้วัดใจเมื่อสาธุเด้อเงินและทองมานี่นานขอให้เจ้านั้นเอาไปซื้อจ้างขึ้นอยู่ ถึงสวรรค์ มวนเพียงพัน อาพวนขันตู หมอนเป็นของใส นะสาธุเด้อ นี่ละน้องเป็นของมีค่าเป็นบุญญา เป็นสภาพเป็นของเก็บทั้งล้วนล้วนยาสูญสิ้นว่าขาดเป็น สิ้นแล้วทั้งกายาเว้นอมัย ที่ให้นี้ไกล ชาติต่อไป คันมีจริง วัตตาบนคันหุ่นอิน นะสาธุเดินชาติต่อไปโลกไทย นะ อนังคตา อีกชาติไหมอีกชาติไม่สาธุเด้อขอให้ได้พบพรได้มารวมความจากคุณ สาธุเด้อจังว่าชาตินี้นั้นเฮาได้ความเพียงสกุลกอบพญากำเป็นนาได้ยอมา ยุบจากใจ กันไปแล้ว นะตอนนี้เด้อดวงวิญญาณ ของนางบัวพานายไม่โคไม่ตะเลิกมาถึงแล้ว ให้ตีของ เอาดวงวิญญาณ ทั้งสองท่านไว้สากรไว้ สากรนำอาทิบรรจุ ธาตุกรวดน้ำอุทิศทานแล้วเรียบร้อย จังยอน้อม สู่ สวรรค์นั่นลานาสาธา ให้ เจริญเจริญ นี่ นะเอาในตอนนี้อาตมานี่กัจเดนะไว้พรให้ สัตว์ทางไทยโจสาก่อนเนาะพอหนอ นอเมียหนอสาธุเด้อสาธุทุกทานเด้อขอจะได้เดือดร้อนสบายบ้านผู้สู่คนนะเมื่อนี้ทำบุญสร้างมหาทานกันใหญ่ชาปนาเกียรติบุญอุทิศขอให้ลูกลาได้ละสมดามบาดังหมายแม่ใหญ่เอ๋ยพ่อใหญ่เอ๋ย ยังสิยกยังใหญ่ไก่เป็ดที่ดอกทางใด เคลื่อนเกี่ยโยมยานบุญบุญกัดใจ ขันไฟแก้ว นะอย่ามีแนวนอเครื่องนอนสนุกกินสนุกนอนบ่เดือดร้อนกันห้อนอิง สาธุเด้อมีความสุขกันจริงๆมีความสุขทุกคนนาสถานเจ้าอย่าเก่าหมองตลอดพวกพี่น้องทั้งน้อยหนุ่มซุ่มหลานที่ได้ทานเงินตาขันดัง กันเด้อเด้อเจ้า นะอย่ามีข้างรักต่อเสวยบุญดอกคุณทานมีความสุขสำราญตลอดการทุกตัวอันนาสถาเจ้าอย่าเก่าหมองเมื่อนี้ญาติพี่น้องนะโยมพ่อโยมแม่ผู้ทำบุญขอกุศล นำสู่ นำสู่ ผู้สุคนกันเด้อเจ้า นะด้วยกุศลศรัทธาเจ้าอย่ามีทางละเศร้าเสวยบุญดอกคุณทานมีความสุขสำราญสาธุการทุกท่านศรัทธาเจ้าผู้สู่คนเอวังก่อนเริ่มมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งอาวสานเจ้าว่าลากระเด็นจากคำไหวพร ได้เก่าพรในวันนี้นะสุขสวัสดิ์สถิตรนะเป็นดังพร ที่จันวัดที่จันวั สาธุเด้อ อโรคยาปรมาลาภาให้ห่างไกล กันตนเจ้ากุศลเฮาได้บ้างต่างปัวตน ทานได้น้อยยอมได้น้อ ได้ยอน้อมถวายตัวลง ด้วยเดชะอานิสงส์ได้ทำบุญมือนี้ขันดีรวน ปวดตัว คนนั้นละนาสาทาง โย โอ้ย บัดนี้ตอนสุดท้ายที่จะมันหมาย จะขอลา ทุกคนที่ได้เดินทาง มา ทุกคนที่ได้เดินทางมา ถึงเวลาสมควร แล้วถึงเวลาสมควร แล้วขอให้จงแก้วคลาดปราศจากหมู่เวรภัย ละไก เรือนของตนขอให้ทุกคนจงปรา นวมขอให้ ทุกคน จงปรา นมเนียยกมือขึ้น10 นิ้วไว้ เนื้อเขียว ตั้งเทียนทองรับรองการบูชาขอกราบลาคุณพระพุทธคุณ พระธรรม พระสงฆ์ ตอนนี้จงหัวรานที่ได้เดินทางมา จงหัวรานที่ได้เดินทาง มาได้ยินเสียงนกได้ยินเสียงกามันห้องมาวันวอน อ่อนสอนและเป็นห่วงอ่อนสอนและเป็นห่วงโอพ่อดอกพวงโอแม่ดอกพวงจะได้จากลา ลาแล้วลาก็ ลาลาแล้วลาก็ ลาจากกันนาลาสัตตากระยุมปังจากกันนา ลาสัตตากระยุมปัง หาดังเถือ มีงานหนา จังได้ไปนิมนต์อาตมา อีกเถื่อมาเห็นเด้อโยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่สำนักเทศเสียงคณะปปจ.วัดจำปาบ้านต่างเป็นขึ้นตำบลบ้านลานอยู่อำเภอบ้านไผ่ ขอนแก่นเด้อศรัทธาโยมญาติพี่น้องโยมพ่อโยมแม่ชาวบ้านหัน ขอให้จำคันเจือไว้ ศรัทธาไทย ให้อยู่ดีนั่นลานากุศลได้ ว่าดังกันนั่นลานาสาทัง ให้อยู่ดี มีแห่งจงเจริญเจริญ เทศนาปริโยสานีไทยที่สุดแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนาอาตมาภาพขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคณะญาติทั้งหลายขอบันดลบันดาลประทานพรให้ทุกๆท่านจงประสบแต่